ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักโรคกระดูกสันหลังคด ว่าอาการของโรคสาเหตุของโรครวมถึงวิธีการรักษานั้นทำอย่างไร จะมาคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณนะคะผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข 56 ทับเจริญสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะโรคนี้คือโรคอะไรคะคุณหมอ
เป็นโรคที่เกิดจากกระดูกสันหลังเราเนี่ย มันเอียงไปจากปกติ
อันนี้คือไม่ได้เป็นตั้งแต่กำเนิดใช่ไหมคะ
มีทั้งเป็นตั้งแต่กำเนิดก็มีครับที่เกิดออกมาแล้วอาจจะมีปัญหาทางด้านเรื่องของระบบกล้ามเนื้อระบบประสาทเนี่ยตัวเขาก็จะคดมาตั้งแต่เกิดเลย
อืม ค่ะ อืม
คำว่าคดเนี่ยไม่ใช่โก่งนะคนละนะคดก็คือเวลามองไปด้านหลังเนี่ยจะเห็นตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อเป็นเหมือน
ตัวเหมือนเป็นตัว S หรือเป็นงูอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
หลังเราปกติมันก็ต้องเป็นแนวตรงถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคดเนี่ยก็คือจะมีเอียงซ้ายเอียงขวา
อืม
นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาทีนี้ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เด็กก็มีนะแต่เจอไม่เยอะ
อืม
จะเห็นเอาตอนที่เด็กเริ่ม วัยเรียนเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับเช่นช่วงใกล้ๆวัยรุ่น
อืม
ผู้ปกครองจะมาปรึกษาด้วยแล้วว่า วันนั้นลูกถอดเสื้อเล่นกีฬาทำไมเห็นไหล่ไม่เท่ากันหรือบางทีถ่ายรูปแล้วทำไม
อืม อ๋อ
ไหล่ไม่เท่าสะโพกไม่เท่า
บุคลิกเปลี่ยนอืม
ใช่ครับ ผู้หญิงเนี่ยจะเห็นชัดล่ะเพราะไหมเขาเห็นเขาก็อาจจะสนใจ
ค่ะ
สรีระก็จะเห็นว่าเอ๊ะตัวเอียงตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะคุณหมอ อันนี้ก็คือสิ่งที่สังเกตได้
ก็ ใช่ครับสังเกตได้แต่จริงๆแล้วมันควรจะเร็วกว่านั้นอีกนิดนึง
ค่ะ อืม อืม
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ หรือตั้งแต่ คุณครูคอยช่วยกันดูนะมันจะมีวิธีการดูเหมือนกันนะครับยืนแล้วก็ลองเอาลูกดิ่งมาดิ่งดูปึ๊บ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าแนวกระดูกมันเบี้ยวออกจากลูกดิ่ง
ค่ะ
ก็แสดงว่ากระดูกสันหลังคด
เหมือนนี่เคยจำความได้ตั้งแต่เด็กๆคือจะมีการตรวจสุขภาพในโรงเรียนใช่ไหมคะคุณหมอให้ยืน
ใช่ใช่ครับ
หลังชิดใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเหมือนลูกดิ่งที่คุณหมอบอกอันนี้คือจะเป็นการวัดตรวจเบื้องต้น
อ่า อ่า ใช่ตรวจเบื้องต้นเป็นการคัดกรองเบื้องต้นว่าตัวมีกระดูกเอียงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามีคดเรารีบออกกำลังกายหรือรีบรักษาเนี่ยมันจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราไปรักษาช้าตอนที่กระดูกหยุดโตแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สมมุติอายุ18เนี่ยกระดูกเริ่มหยุดโตแล้วใช่ไหมความสูงเราไม่เพิ่มแล้วเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นก็คือมันคดยังไงก็คดอย่างนั้นแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ
คุณหมอพูดเรื่องของกระดูกคดคนก็มองว่าเอ๊ะมันคดง่ายขนาดนั้นเหรอสาเหตุมันคืออะไรทำไมมันคดได้ง่ายขนาดนั้นมันกระดูกมันคือแข็งคนก็คิดแบบเนี้ยคุณหมอ
ใช่ใช่ใช่
สาเหตุก็คือหลักๆเลย
80% ไม่มีสาเหตุ
เหรอคะ
นะครับแต่มักจะสัมพันธ์ว่าถ้าพ่อแม่เป็นลูกมักจะเป็น
โอ้
นะครับ
เรียกว่าพันธุกรรมไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
อืม
อย่างผมเนี่ย คนอาจจะดูไม่ออก
ค่ะคุณหมอ
กระดูกหลังคดตั้ง25องศานะครับ
25องศา
คำว่า25องศาจากแกนกลาง
อ่าประมาณนี้ใช่ไหมคะ25 องศา
นะก็คือเป็นตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
นะครับตั้งแต่ เด็กแล้วแต่ก็พยายามที่จะดูแล
อืมค่ะ
มาเรื่อยๆนะครับหลายคนก็บอกเอ๊ะเป็นเพราะว่าเราหิ้วกระเป๋าเปล่า
เรียนหนักเป็นคุณหมอต้องเรียนหนักอย่างงี้เหรอคะ <laughs>
ใช่ไหม สมัยก่อน ผม
เด็กเรียนเหรอ
ก็หิ้วกระเป๋าอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีสะพายบ่าด้วย
อ๋อ ค่ะอ๋อน้ำหนักอาจจะเทลงไปอย่างเงี้ยคุณหมอ
แล้วก็ ใช่ครับ คือผู้ปกครองจะกังวลมากเลยจะว่าไปทางโรงเรียนเยอะบอกว่าการบ้านเยอะ
อ๋อ ใช่ๆ
แล้วก็ทำไมให้ลูกต้องหิ้วกระเป๋าข้างเดียวตอนหลังก็เลยบอกว่าผมบอกว่าเอางี้ไม่ต้องทะเลาะกันมันอาจจะเกิดจาก
<chuckles> ค่ะ อือฮึ
มันเป็นกรรมพันธุ์อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าจะให้สบายใจก็พยายามใช้ขึ้น2เป้ใช่ไหมก็ขึ้น 2 ข้างเลย
อื มค่ะ อ๋อใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรือกระเป๋าลากไปเลย
อืม
จริงๆถามว่ามันก็เป็นแค่ ปัจจัยเล็กๆนะ
อืม ค่ะ
สำคัญสุดคือทำยังไงให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรง
อืม
ถูกไหมครับ คนที่จะช่วยเราได้ดีที่สุดตอนนี้คือนักกายภาพบำบัด
ก็คือไปปรึกษา
ใช่ครับอาจจะไปปรึกษาคุณหมอก่อนถ้าคุณหมอเอ็กซเรย์ออกมาโอ้คดจริงๆด้วยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คดมากคดน้อยคือคดนิดเดียวไม่ต้องไปกังวลนะสัก 5องศาอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลเพราะว่า
ค่ะ บางคนก็อุ๊ยฉันคดฉันต้องตรง
คือมันไม่มีใครจะตรง
<laughs>
เป๊ะหรอกนะชีวิตคนเราอะนะทุกอย่างมันจะมีออกจากศูนย์กลางนิดหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไม่เกิน5องศาไม่เกิน10 องศาไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้า15-20องศาเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะปรึกษานักกายภาพบำบัด
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะเดี๋ยวนี้นักกายภาพบำบัดทำเรื่องกระดูกคดเยอะขึ้น
ค่ะ
นะครับจะมีการแบบเอาหมอนมาหนุน
อืม
เอามีการทำท่าเอ็กซ์ไซส์ทำให้กล้ามเนื้อสองฝั่งมัน balance กันครับ
ค่ะ อืม ค่ะคุณหมอเราค้างไว้นิดหนึ่งก็คือเราทราบแล้วแหละสาเหตุก็คืออาจจะไม่มีสาเหตุอาจจะเป็นเพราะกรรมพันธุ์ด้วยแล้วก็มันอาจจะไม่ได้เยอะแต่พอมันเป็นแล้วส่งผลอะไรต่อร่างกายในระยะยาวไหมคะคุณหมอ
ครับ
ถ้าเราทิ้งไว้
ส่งผล เดี๋ยวผมกำลังนึกว่าผมมีอะไรบ้างนะ
นานๆ <laughs> อันนี้คุณหมอ <laughs>
<laughs> มีปวดหลังคือจริงๆแล้วทฤษฎีมีบอกหมดเลยครับว่า 1อายุมากขึ้นจะปวดหลัง
อา อืม
เพราะว่าเวลากล้ามเนื้อสองฝั่งเนี่ยมันไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ อืมๆ
ข้างหนึ่งก็จะเกร็งข้างหนึ่งก็จะหย่อน
ใช่ๆอา
มันก็จะทำให้บางทีก็อาจจะมีอาการปวดหลังง่ายขึ้นแต่ถ้ามันไปคดตรง
อืม
อกอะตรงหน้าอกเยอะอะ
อาอาใช่ๆ
พวกนี้จะมีปัญหาเรื่องการหายใจได้
โครงสร้างอะเนาะคุณหมอเนาะ
นะเพราะว่าเวลาคดตรงอกเนี่ยตรงอกมีอะไรครับมีหัวใจและปอด
มีทั้งหัวใจและปอดตรงนี้เลยสำคัญ
ใช่ถ้ามันคดหลอดเลือดต่างๆก็ถูกบิด
อืม อ้อ
ปอดก็อาจจะดูเล็กลงไปบ้างโดนหมุนเกลียวไปบ้างอย่างเงี้ยซึ่งมันจะทำให้มีอาการ
อืม อืม
อนาคตที่อาจจะเหนื่อยง่ายขึ้นอาจจะมีปัญหาทางด้านเรื่องของทางเดินหายใจและทางการไหลเวียนเลือดได้ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอแล้วเรื่องของปัญหาของผังผืดอะไรต่างๆมันสามารถก็คือนี่จินตนาการไปว่าถ้ามันอยู่ไม่ตรงที่ไม่ตรงตำแหน่งมันอาจจะไปกระทบตรงนั้นตรงนี้ทำให้เป็นผังผืดเป็นโรคอื่นๆได้ไหมคะอาคุณหมอเป็นได้ไหมคะไม่มีใช่ไหมคะอ๋อ
ด้านใน ด้านในใช่ไหมไม่มีครับไม่มีครับ นะคือจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราก็ปรับตัวนะปรับตัวมันไม่ได้ไปมันไม่ใช่ไปทำให้เกิดอะไรรุนแรงหรอกครับเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ตัวเราว่าโอเคเรามี
อืม ค่ะ
มันมีโครงสร้างที่คด
อืม
อาจจะทำให้ส่งผลระยะยาวต่ออวัยวะภายในเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลมันดีๆต่อไปนี้เราก็ห้ามนั่งแบบนี้
ค่ะ อืม
นั่งเอียงนั่งไขว่ห้างหรือห้ามแบบใช้งานข้างใดข้างหนึ่งเยอะๆมันเราต้องใช้พยายามใช้สองฝั่งเท่าๆกันแล้วก็ออกกำลังกายเนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับ
<chuckles> ชอบมากเลยคุณหมอ อืม ค่ะ ก็คือเขาจะได้ร่างกายจะได้เคลื่อนไหวถูกต้องไหมคะคุณหมอบางทีได้แบบการ
นะ ใช่ครับ
warm down cool down ก่อนการออกกำลังกายก่อนหลังก็จะมีผลด้วยไหมคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับมีผลแล้วโดยเฉพาะต้องออกกำลังกายเน้นแกนกลางของลำตัวด้วย
อืม ค่ะ
เพราะเราออกกำลังกายแขนขามันอาจจะไม่ได้ช่วยกระดูกสันหลังโดยตรงมันต้องออกกำลังกายที่เน้นที่กล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆกระดูกสันหลังนะแล้วก็อยู่ในแกนกลางของลำตัวเพื่อจะทำให้มันแข็งแรงขึ้น
ค่ะ อื ม ค่ะ
แต่ในเด็กเนี่ยผมอยากฝากว่าถ้าผู้ปกครองสังเกตเห็นว่าลูกเริ่มตัวเอียงเนาะ
ค่ะ
รีบไปปรึกษาถ้าคุณหมอเขาแนะนำว่าจะต้อง ใส่ชุดเสื้อเกราะ
อืม
ก็ขอให้ใส่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราจะใส่ในช่วงอายุที่ยังเจริญเติบโตเท่านั้นแหละ เดี๋ยวหลัง16 17 18เราก็อาจจะไม่ได้ใส่แล้ว
ค่ะ
งั้นยอมอดทนต้องบอกว่าลูกๆหลานๆอดทนหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดทำได้ มันก็จะทำให้บล็อกตัวเราอะเพราะถ้าเกิดเรายิ่งกำลังเจริญเติบโตเข้าวัยเจริญพันธุ์ใช่ไหม
อืม นึกภาพเหมือนต้นไม้ไหมคุณหมอ
กำลังสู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 งถ้าเราบล็อกเขาดีนะ
อา เหมือนดัดเขาอะอ๋อ
ดัดเขามันก็จะตรงใช่ไหมแต่ถ้าไม่ดัดนะบางทีก็ปล่อยมันก็จะเอียงไปเอียงมาอย่างเงี้ยครับงั้นถ้าเราบล็อกไว้ดีแต่มันต้องใส่
ค่ะ อื ม ค่ะ
ตลอดเวลานะยกเว้นตอนอาบน้ำ
สำคัญ สุดท้ายให้คุณหมอฟันธงเลยค่ะว่าโรคนี้อันตรายมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ต้องกังวลมากแค่ไหนคะ
กระดูกสันหลังคดถ้าเป็นแล้วไม่ต้องกังวลนะเหมือนผมเนี่ยครับผมไม่ได้กังวลอะไรนะแต่ก็อยากจะบอกว่า
ค่ะ เออ
เมื่อเราต้องอยู่กับมันให้ได้ครับมันไม่ใช่โรคร้ายอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ตัวเราว่าโอเคเราไม่ได้เป็นตรงเหมือนคนอื่นนะครับเราก็ต้องพยายามใช้ชีวิตให้มันสมดุลกันทั้งสองฝั่งนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็ถ้ามีอาการเจ็บปวดอะไรก็ไปพบคุณหมอรวมถึงถ้าอายุมากขึ้นเราก็ต้องพยายามหมั่นสังเกตนะ
อืม ค่ะ
ว่าตอนนี้กระดูกเราเริ่มบางเริ่มพรุนหรือยังก็พยายามที่จะทำให้กระดูกบางกระดูกพรุนเนี่ยรักษาให้มันดีขึ้นนะครับเพราะถ้ามันยุบอีกเดี๋ยวมันก็จะยิ่งเป็นอาการที่หนักขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นหลายๆโรคตามมาอีกนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับสุขภาพอะไรมาฝากคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะวันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ